วิชา พัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส
การบ้านในหนังสือพัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส นะคะ ค่ะเด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบค่ะ ค่ะ หน้าที่สิบนะคะ เด็กๆเปิดขึ้นมาค่ะ จะมองเห็นเป็นภาพอะไรคะลูก ภาพห้องนั่งเล่นนะคะ หน้านี้มีชื่อว่าห้องนั่งเล่นนะคะ เด็กๆ ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าสังเกตภาพบ้านและวาดภาพปากในวงกลมนะคะ แสดงอารมณ์ความรู้สึกเมื่อมองดูภาพ ค่ะ เด็กๆดูนะคะ สภาพแวดล้อมในบ้านแบบใดที่มองดูแล้วมีความสุขก็วาดใบหน้ายิ้มนะคะลูก ใบหน้ายิ้มแบบนี้นะคะ ค่ะ และมองดูแล้วไม่มีความสุขก็คือใบหน้านี้ค่ะ นะคะ ค่ะ เด็กๆดูภาพแรกเลย ภาพแรกเป็นไงคะห้อง มีความสุขไหมคะ เด็กๆดูแล้วมีความสุขไหมคะลูก ค่ะ เด็กๆมีความสุขนะคะ ห้องสะอาดจัดไว้อย่างมีระเบียบนะคะลูก ค่ะ หน้านี้เราก็วาดใบหน้ายิ้มนะคะ วาดใบหน้ายิ้มลงตรงนี้เลย ใบหน้ายิ้มนะคะ ค่ะ ต่อไปภาพที่สอง เด็กๆดูห้องเนี่ย ห้องนั่งเล่นนะคะ มีน้ำหกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ห้องนี้ดูแล้วมีความสุขไหมคะ มีความสุขไหมคะลูก ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นเราก็วาดใบหน้าอันไหนคะ ใบหน้าที่หนึ่งหรือใบหน้าที่สองคะ ค่ะ ใบหน้าที่สองค่ะ หน้าบึ้งนะคะ ค่ะ แล้วก็เอาโค้ง วาดโค้งขึ้นข้างบนนะคะ เขียนโค้งขึ้นข้างบน ค่ะ อันนี้คือใบหน้าที่มองดูแล้วไม่มีความสุขนะคะลูก ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้ว เด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบเอ็ดค่ะ ค่ะ หน้าที่สิบเอ็ดนะคะลูก ในหัวข้อห้องนอนของหนู ค่ะ ห้องนอนของเรา เราจะต้องจัดให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เด็กๆชอบห้องนอนแบบไหนคะลูก ระหว่างห้องที่หนึ่งกับห้องที่สอง เด็กๆชอบแบบไหนคะ ค่ะ แบบที่หนึ่ง โหสะอาด น่านอนนะคะ แบบที่สอง น่านอนไหมคะลูก ไม่ ไม่น่านอนเลย เด็กๆชอบไหมคะแบบนี้ เห็นไหม เด็กๆเอาของเล่นไปวางไว้เต็มเลย แล้วก็ไม่เก็บ เอาของเล่นไปเล่นในห้องนอน อย่างนี้ชอบไหมคะ ค่ะ ไม่ชอบนะคะ ค่ะ เขาบอกว่าสนทนาร่วมกันและระบายสีภาพในใบหน้ายิ้มของภาพที่รู้สึกชอบนะคะ หากเด็กๆชอบ เด็กๆก็ระบายสีภาพในใบหน้ายิ้มนะคะ ค่ะ และ ใบหน้าบึ้งของภาพที่รู้สึกไม่ชอบ ค่ะเด็กๆดูเด็กคนนี้จัดเตียงนอนพับผ้าห่มหมอนวางไว้เป็นระเบียบนะคะดูแล้วเด็กๆมีความรู้สึกยังไงคะลูกภาพนี้ค่ะ ชอบหรือไม่ชอบคะ ค่ะเด็กๆชอบเด็กๆก็เอาสีมาระบายในใบหน้านี้นะคะใบหน้าชอบใบหน้ายิ้มอันนี้นะคะลูก อันนี้ใบหน้าแบบนี้ชอบไหมคะ ไม่ชอบเราระบายสีไหมคะลูกไม่ระบายสีนะคะค่ะต่อไปภาพที่สองเด็กๆดูนะคะอุ้ยมีของเล่นเต็มเลย แล้วก็เล่นเสร็จแล้วก็ไม่เก็บด้วยนะคะแบบนี้เด็กๆชอบไหมคะ ค่ะไม่ชอบใบหน้าไหนคะที่ไม่ชอบอันนี้ใช่ไหมคะลูก ไม่ใช่ ใบหน้านี้ชอบหรือไม่ชอบคะ ค่ะไม่ชอบเพราะฉะนั้นเด็กๆชอบไหมคะห้องนี้ห้องแบบนี้ ค่ะไม่ชอบไม่ชอบเด็กๆก็ต้องระบายสีในใบหน้าที่ไม่ชอบนะคะใบหน้าบึ้งอันนี้นะคะลูก อันนี้เราระบายไหมคะ ค่ะไม่ระบายนะคะค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้วนะคะเปิดไปดูหน้าที่สิบสองกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบสองนะคะหน้านี้เกี่ยวกับห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ ค่ะหน้านี้ในหัวข้อว่าห้องไหนดีนะ ค่ะเรามาดูห้องด้านล่างกันเลยนะคะลูกห้องด้านล่างเป็นห้องอะไรที่คุณครูสีชี้อยู่ ค่ะห้องน้ำนะคะห้องน้ำไว้สำหรับ ขับถ่ายชำระล้างร่างกายหรือไว้อาบน้ำนั่นเองนะคะค่ะต่อไปห้องที่สองห้องนี้คือห้องนอนไว้นอนหลับพักผ่อนนะคะเวลาเราง่วงนอนเราก็จะมาในห้องนอนนะคะ ค่ะต่อไปห้องที่สาม เป็นห้องครัวนะคะห้องครัวไว้ทำกับข้าว นะคะเวลาเราหิวเราก็จะมาห้องครัวนะคะเพราะว่ามีอาหารไว้ให้เราทานนะคะลูก ค่ะต่อไปเราไปดูภาพด้านบนกันนะคะ ภาพนี้เด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะลูกเด็กคนนี้เป็นยังไงคะเนี่ย ค่ะหิวโอ้โหกุมท้องเลยท้องร้องจอกจอกท้องหิวแล้วนะคะค่ะรูปที่สองเด็กผู้ชายคนนี้เป็นยังไงคะ หาวเลยเป็นยังไงคะลูกง่วงนอนนะคะค่ะรูปที่สามเด็กคนนี้ไปเล่นมา เป็นยังไงคะ สกปรกเลอะเทอะเลยค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าลากเส้นโยงภาพเด็ก ไปหาภาพห้องต่างๆในบ้านให้สัมพันธ์กัน ค่ะการลากเส้นเด็กๆดูให้ดีนะคะ ถ้าเราลากมามาตัดเส้นตรงนี้ไปได้ไหมคะลูกไม่ได้เส้นกั้นไว้นะคะเราต้องลากให้ดีด้วยดูด้วยนะคะค่ะเรามาดูภาพแรกเลยเด็กคนนี้หิวค่ะเราพาเด็กคนนี้ไปห้องไหนคะลูก ค่ะห้องครัวนะคะค่ะเราลากเส้นเลยนะคะลากเส้นพาเด็กคนนี้ไปห้องครัวกันค่ะ ค่ะ เด็กคนนี้ก็ต้องมาทางนี้นะคะลูก ลากมานะคะพาเด็กคนนี้ไปห้องครัวค่ะ อ่ามาทางนี้เลยจะไม่ชนกับใครอ่า มาถึงห้องครัวแล้วนะคะค่ะภาพต่อไปเด็กคนนี้ง่วงนอนเด็กคนนี้ต้องไปห้องไหนคะลูก ค่ะไปห้องนอนนะคะค่ะเราลากเด็กคนนี้ไปห้องนอนเลย ห้องนอนอยู่ไหนลากมาอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะตรงมาเลยมาห้องนอนนะคะ ค่ะต่อไปเด็กคนนี้เล่นมาเนื้อตัวมอมแมมเลอะเทอะหมดเลยต้องไปห้องไหนคะ ค่ะเด็กคนนี้จะต้องไปห้องน้ำนะคะค่ะลากเด็กคนนี้มาหาห้องน้ำเลยค่ะ อ่าไปห้องน้ำกันนะคะ ค่ะมาห้องน้ำเลย อ่า ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้วนะคะต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบสามเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบสามนะคะหน้านี้มีชื่อว่าสิ่งใดอยู่ผิดที่นะ ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าสังเกตภาพและเขียนกากบาททับภาพสิ่งของ ที่ไม่ควรอยู่ในห้องต่างๆนะคะค่ะภาพแรกเลยลูกเป็นภาพอะไรคะ ค่ะเป็นภาพห้องนอนนะคะไว้สำหรับนอนหลับพักผ่อนนะคะ ค่ะ ดูภาพด้านขวามือนะคะภาพสิ่งของอะไรที่ไม่สมควรอยู่ในห้องนอนนะคะจะมีหมอนมีหม้อมีโคมไฟเด็กๆว่าอะไรคะลูก ค่ะหม้อนะคะหม้อต้องไปอยู่ที่ไหนคะลูก ห้องครัวนะคะค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เรากากบาททับภาพหม้อนะคะค่ะเรามากากบาทกันเลยค่ะ ใช้เส้นเฉียงสองเส้นนะคะลากตัดกันนะลูกเส้นที่หนึ่งลากลงมาอย่างนี้นะคะเส้นที่สอง ลากอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะต่อไป ภาพ ภาพห้องอะไรคะลูกอันนี้ ค่ะภาพห้องครัวห้องครัวไว้สำหรับทำกับข้าวทำอาหารนะคะไว้นั่งรับประทานอาหารค่ะเด็กๆมาดูรูปฝ่ามือค่ะ ภาพอะไรที่ไม่สมควรอยู่ในห้องครัวนะคะมีกระทะ ตะหลิว ฝักบัว คืออะไรคะลูก ค่ะ ฝักบัวนะคะ ฝักบัวต้องอยู่ที่ไหนคะลูก ฝักบัวต้องอยู่ในห้องน้ำนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้เราก็กากบาททับฝักบัวนะคะ ค่ะ ลากเส้นที่หนึ่ง อย่างนี้นะคะลูก เส้นที่สอง ค่ะ กากบาททับฝักบัวนะคะ ค่ะ ภาพต่อไปเป็นห้องอะไรคะ ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะคะ ค่ะ ห้องรับแขก มีอะไรบ้างที่ไม่สมควรอยู่ในห้องรับแขกนะคะลูก ค่ะ ภาพแรกเลย หม้อหุงข้าว ภาพที่สอง โทรทัศน์ ภาพที่สาม โซฟา ภาพอะไรคะ ที่ไม่สมควรอยู่ในห้องรับแขก ค่ะ หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวต้องอยู่ที่ไหนคะ ห้องครัวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆก็กากบาททับภาพหม้อหุงข้าวนะคะลูก ลากเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ค่ะ ข้อต่อไปเป็นห้องอะไรคะ ห้องน้ำค่ะ เด็กๆมาดูว่ามีสิ่งของอะไรที่ไม่สมควรอยู่ในห้องน้ำนะคะ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เครื่องปิ้งขนมปัง อะไรเอ่ยที่ไม่สมควรอยู่ในห้องน้ำคะลูก ค่ะ เครื่องปิ้งขนมปังต้องอยู่ที่ไหนคะ ค่ะ อยู่ในครัวลูก อยู่ในครัวนะคะ เก่งมากเลย ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็กากบาทเครื่องปิ้งขนมปังนะคะ ลากเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่สิบสี่กันค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบสี่แล้วนะคะ ค่ะ หน้านี้มีชื่อว่าทำความสะอาดบ้านนะคะ ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าเขียนตัวเลขในวงกลมของภาพให้สัมพันธ์กับภาพอุปกรณ์ทำความสะอาดที่กำหนดนะคะ ค่ะ อันนี้คือเขากำหนดมากำหนดตัวเลขมาให้นะคะ ค่ะ น้องพลอยบอกว่าบ้านน้องพลอยสกปรกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วยคิดหน่อยว่าอุปกรณ์แต่ละชนิดใช้ทำความสะอาดที่บริเวณใดบ้าง ค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นไม้กวาด ไม้กวาดอ่อนนะคะ ไว้สำหรับกวาดขยะกวาดเศษผงต่างๆนะคะลูก ค่ะ หมายเลขสอง เป็นไม้กวาดด้ามยาวนะคะ ค่ะ ไว้สำหรับกวาดหยักใยนะคะลูก ค่ะ ต่อไปหมายเลขสาม จะเป็นไม้ถูพื้นนะคะ ไว้สำหรับถูพื้นหรือว่าถูซับน้ำนะคะ ค่ะ เด็กๆมาดูวงกลมด้านล่างเลยนะคะ ค่ะ วงกลมด้านล่างนะคะลูก เด็กๆมองเห็นอะไรคะ ค่ะ เศษกระดาษ เศษขยะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องใช้อุปกรณ์หมายเลขหนึ่ง เลขสอง หรือเลขสามคะ ค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะลูก เราก็เขียน เลขหนึ่งลงไปนะคะ เขียนเลขหนึ่งลงตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ เขียนเลขหนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อไป เด็กๆดูวงกลมตรงนี้นะคะ มีน้ำหกอยู่ เราต้องใช้อุปกรณ์หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หรือหมายเลขสามคะ ค่ะ ช่วยน้องพลอยคิดหน่อยลูก ค่ะ หมายเลขสามนะคะ ไว้เช็ดน้ำถูน้ำนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ใส่ตรงนี้หมายเลขอะไรคะ หมายเลขสามนะคะลูก ค่ะ เด็กๆก็เขียนเลขสามเลย โค้งๆนะคะ อ่า ต่อไปเด็กๆดูวงนี้เลย เด็กๆมองเห็นอะไรคะลูก ใยแมงมุมนะคะ อยากใยใยแมงมุม เพราะฉะนั้นอันนี้เราใช้อุปกรณ์หมายเลขหนึ่ง เลขสอง หรือเลขสามคะ กวาดหยักใย ค่ะ ใช้อุปกรณ์หมายเลขสองนะคะ เราก็ใส่เลขสองลงไปนะคะลูก ค่ะ เลขสองคอเป็ดนะคะ ค่ะ สำหรับการบ้านนะคะลูก ในหนังสือเล่มนี้เราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ และอย่าลืมเด็กๆไปฝึกทบทวนการอ่านหนังสือด้วยนะคะ ค่ะ อย่าลืมช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วย ล้างมือบ่อยๆ ออกนอกบ้านไปในที่ชุมชน อย่าลืมใส่แมสด้วยนะลูก ค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ